เหตุการณ์ที่จะเล่านี้จะเรียกว่าน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า หรือว่าหนีเสือปะจระเข้ดีคะ หนูชื่อแนนค่ะ เรียนจบจากวิทยาลัยพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ได้เข้าบรรจุทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคใต้ แนนเป็นสาวเหนือค่ะ ไปอยู่ที่นั่น ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงที่ขาวที่สุดในโรงพยาบาล จนเรียกได้ว่าเป็นดาวของโรงพยาบาลนั้นได้เลยค่ะ แนนรูปร่างดี ผอม สูง ผิวก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ขาวอะไรมากมายนัก รูปร่างดี หน้าตาไม่ได้สวยมาก แต่ออกจะน่ารักซะมากกว่า เลยเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ ทั้งที่โสดและมีครอบครัวแล้ว ต่างก็อดมองกันไม่ได้เลยค่ะ แต่แนนไม่เคยได้ชายตามองใครเลย ตั้งใจทำงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ครอบครัวของแนนเป็นครอบครัวที่มีหน้าที่การงานในราชการ คุณพ่อของแนนเป็นทหาร คุณแม่ของแนนเป็นพยาบาลวิชาชีพขั้นสูง ทางบ้านของแนนเคร่งครัดมาก เกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง คุณพ่อคุณแม่หมายปองผู้ชายเอาไว้ให้กับแนนแล้ว แต่แนนไม่เคยได้พบเจอกับพี่เขาเลยสักครั้งค่ะ ก็แนนไม่ชอบนี่คะ แนนเคยเห็นรูปเขาแล้ว แนนบอกตรงๆว่าไม่ถูกใจคู่หมั้นคนนี้เลยค่ะ วันหนึ่งมีเด็กจบใหม่มาจากจังหวัดเดียวกันกับแนน เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันกับแนนที่นี่ แนนแอบสังเกตเขาอยู่ห่างๆเหมือนกันค่ะ ไม่ได้เข้าไปทักทาย หรือแสดงว่ามาจากจังหวัดเดียวกันแต่อย่างใด ต่างคนก็ต่างทำงานไป น้องมีชื่อว่าชาย เป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ เข้ามารับตำแหน่งทำงานในแผนกเวรเปล ด้วยว่าเป็นรุ่นน้อง เลยถูกใช้ให้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ เห็นแล้วก็น่าสงสาร ในวันนั้นมีงานกีฬาในระดับจังหวัด ชายและแนน ก็ได้รับหน้าที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ พวกเราซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกัน จะมีผู้ชายในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์4คน และผู้หญิงอีก8คน ผู้หญิงจะเป็นพยาบาลทั้งหมด เวลาซ้อมกัน ก็จะมีการยกตัวกันบ้าง แนนถูกชายยกตัวขึ้น ด้วยมือเปล่า เวลายกตัวขึ้นชู แนนรู้สึกวูบวาบ อย่างไรบอกไม่ถูก ก็ไม่เคยถูกสัมผัสมาก่อนนี่คะ โดยเฉพาะสัมผัสของผู้ชาย เมื่อวันแข่งมาถึง รายการแข่งขันฟุตบอล ที่ชายเป็นผู้เล่น ในตำแหน่งผู้รักษาประตู ปรากฏว่าฟุตบอลแพ้แต่เชียร์ลีดเดอร์ชนะเลิศค่ะ วันนั้นแนนแอบส่งสายตาไปให้ชาย สายตาหวานๆ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แนนแอบเห็นชาย หลบสายตาแนนอีกด้วยค่ะ หรือว่าชาย เขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว อันนี้แนนก็ไม่รู้ค่ะ พอจบรายการแข่งขันก่อนที่พวกเราจะไปฉลองกันในตอนเย็นค่ำ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะมากินเลี้ยงในค่ำวันนี้ แนนได้เบอร์โทรของชายมาจากเพื่อนของชาย แนนโทรไปหาเขา ให้มารับแนนพาไปส่งที่ห้องพัก ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อะ สวัสดีครับ ใครพูดครับ แนนค่ะ คุณได้เบอร์ของผมมาได้ยังไงครับ ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ว่าแต่ว่างหรือเปล่า มารับแนนที่วอร์ด ไปแต่งตัวหน่อยได้ไหมคะ จะดีเหรอครับคุณแนน ดีสิคะ ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ เดี๋ยวแนนจะไปบอกที่ห้องว่าทำไมเราจึงต้องสนิทกัน ก็ได้ครับ รอสักครู่นะครับ ไม่นาน ชายก็มารับแนนไปที่ห้องของแนนค่ะ เมื่อมาถึงห้องของแนน ชายไม่ยอมเข้ามาในห้อง เขารอแนนอยู่ที่หน้าห้อง รอจนแนนแต่งตัวเสร็จ แล้วเราก็ไปในงานด้วยกัน ในงานกินเลี้ยง ในวันนั้น แนนให้ชายเดินควงแนน เข้าไปในงาน หนุ่มๆที่เคยหมายตามองแนน ต่างก็มองกันเป็นตาเดียว ทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้อง ผู้หญิงและผู้ชาย ต่างก็ฉงนกันทั้งนั้น เฮ้ย ไอ้ชาย แม้มาทำงานแค่เดือนเดียว คว้าดาวโรงพยาบาล ไปควงเชียวนะมึง เสียงพนักงานชายคนหนึ่ง ดังขึ้นมาจากโต๊ะที่เราเดินผ่าน เอ่ยแซวชายว่าร้ายกาจที่สามารถเดินควงกับแนนได้ในคืนนี้ ในระหว่างที่เรากำลังทานอาหารกัน ฟังเพลงจากดนตรีสดที่ทางโรงพยาบาลจัดมาเพื่อฉลองความสำเร็จในงานกีฬาในวันนี้ ชายก็เอ่ยถามแนนขึ้นมาข้างหูว่า พี่แนนครับ พี่จะบอกผมได้หรือยังว่าทำไมเราต้องสนิทกัน ชายไม่รู้หรอ เรามาจากจังหวัดเดียวกันนะ จริงเหรอครับพี่แนน ก็จริงนะสิ ไม่มีใครบอกชายใช่ไหม ครับ ใช่ครับ พี่มาอยู่ที่นี่ นับว่าแรกๆ ก็ทำตัวลำบากเหมือนกัน ทั้งภาษา วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็อาหารการกินที่นี่ ช่วงแรกๆ ปรับตัวยากจริงๆ ชายคงไม่ต่างจากพี่ ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ใช่เลย ครับพี่แนน แต่ต่อไปนี้ ชายไม่ต้องกังวลแล้วนะ ชายมีพี่แนนเป็นคนบ้านเดียวกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆ เราไปทำอะไรกินกันที่ห้องพี่เอาไหม ทำอาหารบ้านเรากินกันเองบ้าง ก็คงดีเหมือนกันนะ แนนบอกกับชายออกไปแบบนั้น ความจริงมันก็มีอยู่ แต่สิ่งที่ปกปิดเอาไว้ มันก็มีอยู่เหมือนกันค่ะ ค่ำวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ของแนนจะมาหาที่ห้องพักหลังโรงพยาบาล แนนไม่อยากกลับห้อง เพราะคนที่พาพ่อกับแม่ของแนนมา ขับรถมาให้ นั่นคือพี่เชษฐ์คนที่คุณพ่อคุณแม่หมายปองเอาไว้ จะให้คบกับแนนนั่นแหละค่ะ แนนไม่อยากเจอเลย ชายเลิกงานแล้ว ชายจะไปไหนหรือเปล่า มีนัดไปสังสรรค์อะไรอะไรกับเพื่อนๆบ้างไหม ไม่มีหรอกครับพี่แนน ผมไม่ดื่ม จริงเหรอ หายากนะ ผู้ชายที่จะไม่ดื่มเนี่ย แล้วดูดไหม ดูดอะไรครับ อ๋อ ขอโทษ ที่ใช้คำผิด สูบน่ะ ชายสูบไหม อ๋อ ผมทั้งไม่ดื่ม ทั้งไม่สูบเลยครับ หน้าตาก็ดี หล่อ สะอาด ไม่ดื่มไม่สูบ ใครได้เป็นแฟน สาวๆคงอิจฉากันแย่ มีแฟนหรือยังล่ะ เราอะยังหรอกครับ ผมก็เพิ่งเรียนจบมา ก็ได้มาบรรจุที่นี่เลย เรื่องแฟน ผมยังไม่คิดเลยครับ ถ้าวันนี้ชายไม่ได้ไปไหน พาพี่ไปเที่ยวหน่อยได้ไหม พี่แนนครับ ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่แค่เดือนเดียว ผมยังไม่รู้จักที่เที่ยวที่ไหนเลยอะงั้นพาพี่ไปไหนก็ได้ พี่ยังไม่อยากกลับห้อง พี่แนนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ พี่กลัวผีอะห้องพี่แนนมีผีด้วยนะครับ ถ้างั้นเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า ก็ดีเหมือนกัน พี่แนนครับ ถ้าเราหายไปจากงานตอนนี้เลย จะมีใครสังเกตบ้างหรือเปล่าครับ พี่ไม่สนหรอก ไปกันเลยนะ ชายพาแนนไปขับรถเล่นทั่วเมือง จนไม่มีที่ไหน จะให้ไปกันแล้ว แถมฝนก็ตกลงมาอีก ฝนภาคใต้ตกวันเว้นวัน บางทีก็ตกเป็นอาทิตย์เลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนกัน ชายเลยตัดสินใจ พาแนนกลับไปยังห้องของเขา เราตัวเปียกกันทั้งคู่ ชายให้แนนอาบน้ำใหม่ เอาผ้าขนหนูผืนใหม่มาให้แนน แนนอาบน้ำแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าชุดใหม่ของชาย ที่เตรียมเอาไว้ให้แนนใส่ มันก็ออกจะหลวมๆหน่อย แนนนั่งรอชายอยู่ที่เตียงนอน ชายอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ก็ออกมาเปิดทีวี นั่งอยู่ข้างๆแนน คืนนั้น บรรยากาศฝนตก และอากาศก็หนาว เสียงฝนกระทบหลังคา ดังตลอดทั้งคืน แนนอยู่กับชาย2 ต่อ 2ในห้องพักของเขา เราสนิทกันไวมาก เวลา5 ทุ่มกว่าแล้ว เรายังไม่รู้สึกง่วงนอนกันเลย เราเล่นกันเหมือนเด็กๆ แนนรู้สึกดีกับชายจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าชายเป็นเพื่อน เป็นน้องชาย ที่แนนพึ่งพาได้จริงๆ โดยเฉพาะวันนี้ วันที่แนนหลบหน้า หลบตาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่เชษฐ์ในวันที่แนนไม่รู้จะไปพึ่งใคร ไม่รู้จะไปที่ไหน เพราะเพื่อนๆของแนนก็มีแฟน มีครอบครัวกันหมดแล้ว แนนมีชายคนเดียวจริงๆค่ะ เราเล่นกัน หยอกล้อกัน ถึงระดับถึงเนื้อถึงตัว ชายนั้นเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ไม่เคยถือตัวกับแนนเลย แนนเริ่มหยอกเขา จนไปหยิกเขาเข้า เสร็จแล้ว สีหน้าของชายก็เปลี่ยนไป พี่แนนครับ อย่าหยิก ผมไม่ชอบ นี่แน่ จะหยิกมีอะไรไหม แนนยังเล่นไม่เลิก ชายเริ่มเคร่งขรึมขึ้น พี่แนนครับ พี่เคยมีปมกับอะไรบ้างไหมครับ ผมไม่ชอบให้ใครมาหยิกผม ทำไมกัน หยิกแค่นี้เอง พี่จะหยิกนี่แน่ หยุด พี่แนนครับ หยุด ไม่หยุด แนนแกล้งยวนชาย พี่แนนครับ ถ้าพี่ไม่หยุด ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ไม่หยุด ทำไม นี่แน่ แนนเล่นไม่เลิก ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ ถ้าพี่ไม่หยุด ผมจะจูบพี่ กล้าเหรอ พี่ลองหยิกผมอีกทีสิ นี่แน่ แนนท้าทาย หยิกชายไม่เลิก หยิกลงไปอีกครั้งที่แขนของเขา จุ๊บ อุ๊ย เอาจริงเหรอเนี่ย แนนตกใจ ชายทำหน้าดุ หันมาหอมแก้มแนน หน้าแนนเผาร้อนขึ้นมาทันที ทำตัวไม่ถูก ตัวชา หน้าแดง ไม่รู้ว่าโกรธ หรือตกใจกันแน่ ชายพูดจริง ทำจริง แนนยังไม่เลิกท้าทาย เลยหยิกไปที่ขาของชายอีกครั้ง พี่แนนครับ ผมไม่ชอบ เธอไม่ชอบจริงเหรอ หรือเธอสร้างปมขึ้นมาเอง พี่ไม่เชื่อหรอก เรื่องปมเปิมอะไรนั่น คนเรามันยึดติดกันเองมากกว่า แต่ผมไม่ชอบจริงๆนะครับ พี่หยุดเถอะ พี่ไม่หยุด ถ้าพี่ไม่หยุด ผมขอนะครับ ขออะไร พูดดีๆนะ ผมจะขอพี่เป็นแฟน ผมจะขอพี่เป็นแฟนผม กล้าเหรอ ถ้าพี่กล้าหยิกผมอีกครั้ง ผมทำแน่ นี่แน่ แนนหยิกชายเข้าไปอีกครั้ง เพราะอยากจะรู้ผู้ชายจะกล้าทำอย่างที่ปากพูดจริงๆหรือเปล่า พี่แนน พี่ท้าทายผมมากเกินไปนะครับ จบคำพูดนั้นของชายที่ถือสัจจะและทิฐิในปมของตัวเอง แนนก็เลยตกเป็นของชายในคืนนั้น ในที่สุด หลังจากนั้นแล้ว เราก็เปิดใจคบหากัน เปิดตัวให้คนในโรงพยาบาลรับรู้ และย้ายเข้ามาอยู่ในห้องพักห้องเดียวกัน เปิดโอกาสให้น้องๆรุ่นใหม่ ได้เข้ามาใช้ห้องพักของแนน ไม่นานนัก แนนก็พาชายไปเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ คุณพ่อคุณแม่ของแนนไม่ประทับใจแฟนของแนนเลย แต่แนนไม่สนหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ